มาแนวนี้ของกบทุกคน อาหารเช้าเนาะก่อนนอน Oh, for me?
Yeah.
Yes, thank you.
You're welcome.
Thank you, bro.
เออบ่จับเองอีกคัก อ่ะลูกอานาโตะมัมมัมมัม good boy
มัมมัมจุ๊บบอย good boy มัมมัม <laughs> มากินข้าวเปียก
มัมมัม ผู้สาว เอาข้าวกะเพรา โดยไข่ดาวบ่โดยบ่ใส่ผักหอมใส่แต่หมูกับใบกะเพรา
อ๋อข้าวเปียกข้าวให้เรา โดย ใส่ไข่ โดย สบายดีนะทุกคนสบายดี Welcome to K9P Channel
ไม่จากห้านละ
ฮะ
อันนี้จากห้านมาจากห้านละเอาไปทาง
อ้ายบ่เคยมากินจักเทื่อ
เอ้า
อันนี้เรามากินร้านประชานิยมเนาะทุกคนร้านดังอยู่นี่
หมายสั่งข้าว
หลวงพระบางมากินข้าวแม่นบ่
อืม น้องตอนเช้ากินข้าวเปียกย่านไปอยู่ท้อง เพราะเรากินหลาย
เออแม่นแล้ว มาให้กินหลาย อันนี้เป็นเวลาจักโมงวะ 5 โมงปลาย 14 ทุกคน
ครูบากำลังสิออกมาให้ใส่บาตรแต่ว่าไม่กินข้าว
พวกเรายังบ่ได้นอนเทื่อเนาะทุกคนมากินข้าวแล้วจึงนอน จัดไป
ไม่เจ็ดคันกลับไปไม่นอนถ้าสมมุติไม่นอน7
คือเก่า
โมง7 8 9 10ได้นอน4 ชั่วโมง
พอมาต้องเช็กเอาต์ออกนะทุกคน
เช็กเอาท์โอ๊ย11ก็ได้11 โมงครึ่ง
นั่นน่ะ
เช็กเอาท์เราก็เก็บเครื่องอิหยังแล้วก่อน สิไปนั่งท่าสิไปนวดอีก
เออสิไปนอนอีกว่ะ
สิไปนั่งท่าร้านนิวเด้อบ่มีหยังเฮ็ด
อ๋อโอเคแล้วจึงว่ากันแล้วกบสิมื้ออื่นกบสิไปเฮ็ดเพลงแล้ว แล้วก็จึงสิพามาไปเลาะ บ่แม่นมื้ออื่นล่ะมื้อนี้ล่ะ
เออเจอกันครึ่งทาง
มื้อนี้ ไหลเรือไฟจะนัดกันอยู่หม้องเก่าเนาะทุกคน
อืม โอ้โฮตื่นเต้นเว้ย
หึ
ตื่นเต้น
งาม
แม่นบ่
จะเป็นรูปสัตว์แท้
เป็นคนมักเบิ่งอิหยังว้าวๆ
เห็นบ่เราขี่รถกายมาเมื่อกี้นี่เห็นอันเป็นสัตว์อันนั้นอันนี้เห็นบ่
อ๋อเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสัตว์แล้วว่ะ
เฮ็ดเป็นมังกรบ่
ที่เป็นสัตว์น้ำว่ะ
มังกรปลาแล้วแต่ เฮ็ดเป็นกบก็ได้แหละ
อืม
ลงเข้าประกวดโลด
คือหน้าเขาจะลองเฮ็ดเบิ่ง
เออ
ลงเข้าประกวด
ถ้าว่ามีสปอนเซอร์เนาะ
<laughs> แม่นเนาะทุกคน
ก็เฮ็ดเพราะต้องใช้
เขาต้องวางแผนไว้เพื่อ3 เดือน
แม่น
ได้สปอนเซอร์เดือนหนึ่งอีก2
แล้วเริ่มเฮ็ด
เดือนเฮ็ด
โอ้ยอ้ายเห็นเขาเจ้าเฮ็ดตั้งแต่โดนเลยตั้งแต่ก่อนตอนมากับอ้ายสลอง
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดละเริ่มเฮ็ดไป
แม่นเหรอ
เฮ็ดเป็นโครงเอาไม้เป็นเฮ็ดเอาไม้ไผ่อะเฮ็ดเป็นโครงเป็นโครงก่อน
แต่มันเฮ็ดยากอยู่เดะ
เฮ็ดยากอย่าสิว่าง่ายเดะยากเดะ
อืม
อันนี้มันถ้าแม่นตอนเช้ามานี่เต็มหมดเลย
บ้านภูเมืองสมศรีสามแยกทางเรือ เฮือเม
ເອົາຄົນລະຮ້ານກັນຫວາ?
ຄົນລະຮ້ານ ຄິດວ່າຮ້ານດຽວກັນ.
ອໍ
ໜ້າຈະຄືກັນລະມັ້ງ.
ເຂົ້າໃຈຜິດຊັ້ນ. ຮ້ານດຽວກັນຕິບໍ? ບໍ່ແມ່ນຫວາ?
ອໍ ປະຊານິຍົມ.
ຮະ ມູບເນາະທຸກຄົນເນາະ.
6 ໂມງ.
ຄົນລະຮ້ານກັນເນາະ. ອັນຂ້າງປະຊານິຍົມນີ້ເປັນອີກຮ້ານໜຶ່ງ. ດຽວເຮົາມາກິນຮ້ານ
ແນະນຳວ່າມາກິນຮ້ານນີ້.
ອືຮຶ.
ເອົາທີ່ໄຫນດີ?
ໄປລຸ່ມພຸ້ນບໍ? ໂອ້ ຄົນນອນຢູ່ຫັ້ນ ເຕັນຢູ່.
ເອົາດີກໍໄດ້.
ເດ້ໆ ລົງໄປລຸ່ມຫັ້ນເດ້ ໄປ. ສັ່ງ ກົບສັ່ງອັນນັ້ນ ກົບກິນໂຈກ ປຽກເຂົ້າ. ຮະ ລົງລຸ່ມອີກກໍໄດ້ເດ້.
ໄປລຸ່ມອີກ.
ນີ້ ໂອ້ ຮ້ານນີ້ ຮ້ານນີ້ກົບເຄີຍມາກິນແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ ສອງເທື່ອ. ຟາກໃດ? ໂອ້ ວິວງາມເວີຍ ເລືອກນັ່ງເລີຍໄດ້ນີ້. ໂຊນລຸ່ມເນາະທຸກຄົນ. ຮະ ຟາກນີ້ຫວາ?
ເອົ້າ ເພື່ອໄອ້ກົບໄດ້ຕາເວັນຂຶ້ນເດ້.
ເອີ ແມ່ນໆ ຈັ່ງໃດກໍ
ເຮົາຊິຢູ່ຮອດຫັ້ນບໍ່?
ໜ້າຈະບໍ່ຮອດເນາະ.
ຄັນ 6 ໂມງກໍທັນ.
ອືຮຶ
6 ໂມງເຄິ່ງ.
ເອີ ອັນນີ້ແຈ້ງຂຶ້ນມາແນ່ບັດນີ້. ຮ້ານເຮົາກິນເປັນທ່າເຮືອ ອີ່ຫຍັງເກາະ?
ຮ້ານສາມແຍກທ່າເຮືອເມ.
ທ່າເຮືອເມທຸກຄົນ. ເມື່ອກີ້ກໍເວົ້າໄປເນາະ <laughs> ນັ່ງຜິດຮ້ານແລ້ວໄປເວົ້າເລີຍ.
ບໍ່ຮູ້ວ່ານັ້ນເປັນປະຊານິຍົມ.
<laughs> ອ້າຍຄິດວ່າເປັນຮ້ານດຽວກັນນະ.
ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າໄປຍ້ອນຊື່ຕິບໍ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ໜ້າຈະເປັນນຳຊື່. ຊື່ເຂົາເຈົ້າອັນນັ້ນດີ ຕິດຫູດີຫັ້ນນະ.
ບັນຍາກາດດີແທ້ນີ້ ກິນແຄມນ້ຳນີ້ເລີຍທຸກຄົນ. ຕາເວັນເລີ່ມແຈ້ງຂຶ້ນມາ ຕາເວັນຕົກນີ້ ເອີຍ ຕາເວັນຂຶ້ນ.
ທາງລຸ່ມນີ້ຕ້ອງໄດ້ເຊົ່າບໍ່?
ຫຶ?
ທາງລຸ່ມນີ້.
ທາງລຸ່ມນີ້ເປັນທ່າເຮືອ ເຫັນບໍ່ ເຮືອຈະເຕັມເລີຍ.
ເຮີ້ຍ ມີຄົນຊິໄປ
ເດ້. ແລ້ວອັນນີ້ແມ່ນບັກຂ້າມໄປຝັ່ງພຸ້ນນະ ດຽວວ່າງຊິພາມາໄປ.
ໂອ້ ເຮົາເຊົ່າເຮືອນີ້ຂ້າມໄປຫັ້ນໄດ້ຫວາ?
ມັນມີບັກທີ່ວ່າຂົນ
ເອີ ມັນເຄີຍໄປຢູ່.
ຂົນຄົນ ຂົນລົດຂ້າມໄປ. ຄົນໄທຢູ່ພາກເໜືອ ຢູ່ໄທ ຢູ່ນ່ານ ຢູ່ຊຽງໃໝ່ ຢູ່ຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າກໍຂ້າມມາຝັ່ງນີ້. ມັນໃກ້ກວ່າເດ້. ເຂົາກໍຈະຢູ່ເໜືອ ເຂົາເຈົ້າກໍຂີ່ຂ້າມມາ ແລ້ວກໍລົງມາຝັ່ງນີ້.
ເອີ ມື້ອື່ນຄັນເຮົາຢູ່ມາກິນເຂົ້າເຊົ້າອີກ ມາອີກເນາະ ຊິເອົາມາຖ່າຍກ່ອນ.
ເອີ
ວິວມັນເປັນຕາດີ.
ວິວຄັກເລີຍ.
ກິນຕອນເຊົ້າ.
ກິນ ໂອ້ ຕື່ນຫຼືວ່ານອນ?
ມື້ອື່ນຫັ້ນນະ.
ມື້ອື່ນ.
ເອີ ກໍມື້ນີ້ຊະດອກ ມື້ນີ້.
ມື້ນີ້ຈັ່ງໃດ?
ເອົ້າ ມື້ນີ້ເປັນມື້ໃໝ່ແລ້ວ ມື້ນີ້ວັນສຸກ.
ອືຮຶ.
ກໍຄວາມໝາຍ ເຊົ້າຂອງວັນເສົາ.
ອໍ
ດຶກໆຫັ້ນນະ.
ເຊົ້າຂອງວັນເສົາ ຄວາມໝາຍວ່າບໍ່ໄດ້ນອນເທື່ອເນາະ ກໍມາ.
ເອີ ແລ້ວກໍມາອີກ.
บรรยากาศก็ดีนะทุกคน โอ้ ผมยุ่งเนาะ
โอ้เขาเจ้า
ฮะ
ข้ามไปหั่นเลย
แม่น อันนั้นก็เป็นบ้านหนึ่งเลย
เขาเจ้าก็อันนั้นเนาะดุเนาะ
อ้าวก็จำเป็นใช้เวลาข้าม
แป๊บเดียวอะ
ก็เรียกว่าโดนอยู่เดะเพราะว่าบัก
ฟิลส่ำนี้น้ำของบ่
หั้นก็น้ำของไงนี่
ไกลบ่
น้ำของไงนี่
บ่ความหมายคือแบบข้ามไปหั่นน่ะนะฝั่งนั้นน่ะนะ
อา
ฝั่งนั้น
เป็นเมืองหนึ่ง
เมืองหนึ่งเหรอ
อืม
เมืองหยัง
จอมเพชร
จอมเพชรแต่ก็ลาวตั่ว
ไป ลาวแต่แขวงหลวงพระบางคือกัน
อ๋อความหมายคือมันเป็นเกาะสิบ่
บ่แม่นเป็นเกาะเป็นดินลาวแล้วพอดีน้ำของผ่านเนี่ย
อ๋อ
คืออยู่ไชยบุรี
คิดว่ามันเป็นแบบอันนี้ก้อนหนึ่งอยู่ทางกลาง
บ่ แต่มีก้อนหนึ่งหั้นเป็นหาดอยู่กลางมี
อืม
ฝั่งพู้นก็มีหม้องเที่ยวเดะ
เออป๊าขี่ตอนดึกๆเขาเจ้าบ่ย้านเหรอวะ
เขาลึงเลยเดะ
คือสิบ่รู้
เขาเจ้าลึงแล้วเนาะก็สำบาย
ชูชีพก็บ่ใส่อีก
อืม เอาจัดไปนะทุกคน ยังบ่ได้นอนเนาะพามาอันไม้มาเทื่อใดก็จั่งซี้ตลอด
ไอ้กบหั้นน่ะพามาให้นอนดึก
เอาอีกแล้
ปกติเราก็นอนตรงนี้แหละ <chuckles>
ว เนี่ย ปกติพวกเราก็ยัง PK กันอยู่ส่ำนี้เนาะ TikTok
เออเนาะบัดนี้แม่จื่อแล้วมันสิไลฟ์ส่ำ8
TikTok
โมง
อืม
สิลองเบิ่ง
เช้า
แลง
อ้าว อ๋อ
8 โมงแลงขึ้นมาหั้นน่ะ
อืม อืม
บ่ซั้นก็ไลฟ์ตอนเช้าตอนสาย
อือฮึ นี่นะทุกคน ไปท่า อันนั้นเดี๋ยวเขานั่นน่าจะเป็นข้าวไหม้ที่เขาเจ้าผัดอยู่
อืม
อืม ท่านะทุกคน นะทุกคน อันนี้พอดีแบบ อันนี้แม่นน้องหากบพอดีมา ลาลี มา say hi นะ
ของกบใส่หยังเกาะข้าวเปียกของ
Nhớ rong
กบ
last boy เด้อ
เข้าติ
ข้าวเปียกข้าวเด้อ
น้องไปตัวนอเขาเปียกเขาอย่า
เอาไข่สองหน่วยฮะเด้อ
อันนี้สั่งแล้วมันน่ะ
เด้อ สั่งแล้ว
บ่เห็นโดนเนาะ Last Boy Last Boy กับวายุ
วันนี้28
กับอันนี้ LPP แก๊งนะทุกคน พอกบมาก่อนเนี่ยก็นั่งกินควีนจี้อยู่ มากินหยังก่อนนอหยังก่อน
นอเขาเปียก
อืมเอิ้นข้าวเปียก กินข้าวเปียก
นอเขาเปียก
เปียกข้าวเนาะ วัยรุ่นเมกานะทุกคนก็ประมาณนี้แหละ
จะ ส่งแบบส้มๆนิดนึงซอส
อือ วัยรุ่นเมกา แล้วไม้สั่งข้าวเนาะ ไม้กินกะเพราไข่ดาว
เย็ดอุ้ยไข่โคตรเยิ้ม
เชี่ยเป็นตาแซ่บว่ะ
อย่าได้ อย่าญาดน้องกินบ่ได้
ขอได้บ่ ขอ
ขออะไรก็ได้แต่อย่ามาขอของกิน
<laughs> อาบ่มันเป็นตาแบบ
อย่าสิมาจิ <chuckles> เอาให้จี้ก็ได้เอา
เอามา จิเดี๋ยวมันสิเหี่ยไปพุ่น
ยับเข้ามา
นี่มันต้องเอาลงใส่อันนี้เนาะ
อ๋อให้มันเยิ้มเหรอ
เด้อุ้ยพอดีคักเลยเด้อนี่ อ้ายก็ลืมสั่งข้าวเนาะ น้ำลายไหลว่ะ ซีมมึงดูแซ่บบ่
ได้ให้ซีก็ได้
ซีมมึง test อัน
เอา boy first ได้ป่ะ <laughs> ยังเป็นคนน้อยอยู่
อาหาร อาหารเช้าหรือว่าอาหาร แลงเราอะ
อันนี้ว่ะอาหาร ข้าวสวย
<laughs> ข้าวสวย ข้าวสวยนะทุกคนข้าวสวยตอนนี้ เอาเป็นตาแซ่บเลยป่ะ
อ่ะให้เธอค่ะ
โอ้ for me
Yeah
yes thank you
you're welcome
thank you bro
เออบ่จับเองอีกคัก ไอ้กบอุ้ย เอาบ่อันนี้ ในใจ ไข่เหลืองเด้
มากัน
อ่า อ่ะลูกอานาโตะมัมมัมมัมกูดบอย
มัมมัมจุ๊บบอย good boy มัมมัม
มัมมัมมัม ผู้สาว เขาสิกินข้าวบ่แซ่บ
ไปแล้วอยู่นำกันตลอดนี่แฮ่งขี้ลืมเลย
เออมื้อนี้จะเว้าให้ฟังไมค์ลืมโทรศัพท์สามเทื่อ เทื่อแรกแม่นเราไปซื้อน้ำมะพร้าวเนาะ แล้วไมค์ก็ถิ้มอยู่หั้นแหละ
อือฮึ
แล้วพอดีกำลังว่าสิจับโทรศัพท์มาอั่นเบิ่งรูป
อ่า
อ้าว โทรศัพท์บ่เห็น กลับมาคืน
แล้วเทื่อที่สอง
เทื่อที่สองแม่นอยู่โรงแรม
อือฮึ
ไมค์หั้นสิย่างออกมาอั่นหาหมู่ใหม่เขาเจ้าเอาอันมาให้กิน แล้วก็ไปนำเขาเจ้าเลยได้ <laughs> ลืมอยู่โรงแรมได้กลับมาเอาคืน
เออ อย่าลืม แล้วก็
เทื่อที่สามแม่นตอนใดวะ
นวด
อ๋อร้านนวด ไอ้กบแฮ่งคัก
อืม
ลืมเงินอยู่อั่นเออลืมกระเป๋าเงินอยู่อันนั้นแล้วเงินอยู่โทรศัพท์เป็นเออ
<laughs> ทิ่มเลยนะ
เงินเพิ่นหากะถอนออกมาเป็นหมื่นสิเอาไปเข้าบ่จัก ถิ้มเลยหนักกว่ามาอีก
หนักหน่วงหลายโอ้ยเบื่อแฮงเนาะเป็นนำอยู่กับไม้ตลอดเลย
อืม
บ่เบื่อพวกเราพักผ่อน
อืม
บ่พอทุกคน อันนี้ก็มื้อนี้แม่นไหลเรือไฟเนาะทุกคนกินข้าวแล้วก็สิไปนอนพักแล้วก็สิ พักผ่อนเพราะว่าตื่นไป ถ่ายคลิปแล้วเรานั่งกินอะนะ มื้อไหลเรือไฟมื้อนี้นะเราสินั่งกินแคมจั่งซี้
อืม อ๋อกินอยู่ไส
บรรยากาศดีร้านนวด
เขากินอยู่นี่ก็ได้วะเขาไหลจ้ะ
เนี่ยเขาเจ้าไหลมานี่ก็จะผ่านน้ำของไป
เราบ่มีน้ำแกงให้วะ
มีแต่อันนี้ Green tea
ซุปเย็น
ซุปเย็น
เรามาสิขอน้ำแกงเรา
หรือว่าเราสั่งสองถ้วยบ่เรากินนำกันบ่
เอาไหม
เปียกข้าว
อืมบ่มักกินข้าวเปียกข้าว
มาเส้นนี่
เส้นมัก
เฟอ
เฝอมักมักทุกเบิดมักทุกอันยกเว้นข้าวเปียกข้าว
เอาบ่ อันกินบ่ล่ะ
เคยมีประสบการณ์บ่ดีกับข้าวเปียกข้าว
เรื่อง
สมัยแต่กี้หั้นน่ะ ເຮົາກໍເອົາເຂົ້າໄປໂຮງຮຽນຕະຫຼອດເນາະ ແລ້ວເຫັນໝູ່ກິນເຂົ້າຢູ່ໂຮງຮຽນນະ ແລ້ວຢາກກິນເຂົ້າຢູ່ໂຮງຮຽນຄືໝູ່.
ແລ້ວ
ແລ້ວມັນຕ້ອງບອກເດ້ວ່າເມນູມັນອີ່ຫຍັງຈັ່ງໃດ ແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ບອກ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍເອົາເຂົ້າປຽກເຂົ້າໃຫ້ເຮົາ ແລ້ວມັນບໍ່ແຊບ ບໍ່ແທ້ເອົາວ່າ ໄຫ້.
ແລ້ວກໍເລີຍ
ແລ້ວກໍເລີຍຄາໃຈກັບເຂົ້າປຽກເຂົ້າ ບໍ່ກິນອີກເລີຍ.
ຝັງໃຈມາເລີຍ
ຝັງໃຈມາເລີຍ. ແຕ່ກິນເຂົ້າປຽກຮ້ານໜຶ່ງທີ່ມັນແຊບແມ່ນເຂົ້າປຽກເຂົ້າຢູ່ວັງວຽງຫັ້ນນະ. ມັນເປັນຟີລຄືໂຈກ ບໍ່ແມ່ນແບບເປັນຕ່ອນນະ. ມັນມຸ່ນ.
ແຕ່ຢູ່ອັນ ເຂົ້າປຽກເຂົ້າຢູ່ສີຫອມ ຕອນຊ່ວງທີ່ວ່າເຮົາມັກໄປນັ່ງ. ໂອເຄເລີຍ.
ແຊບອະ?
ແຊບ. ເຂົ້າປົນເສັ້ນມັນແຊບ.
ເຂົ້າກຸນຊຽງ.
ເຂົ້າປຽກເຂົ້າປົນເຂົ້າປຽກເສັ້ນ. ແຊບ ມັນເຂົ້າກັນໄດ້.
ແປກແທ້.
ເອົ້າ ມັນເຂົ້າກັນ.
ໃຜພາສັ່ງເມນູນີ້?
ເອົ້າ ແບບຄ້າຍໆວ່າຢາກກິນທັງເສັ້ນແດ່ ຢາກກິນເຂົ້າແດ່ ກໍເລີຍແບບສັ່ງ.
ເອົ້າ.
ແຕ່ມັນເສືອກແຊບນະ.
ເຫັນໄດ້ຍິນແຕ່ບ້ານນະ. ຂໍນ້ຳແຂງ.
ມາເນາະ ນີ້ຂອງກົບທຸກຄົນ ອາຫານເຊົ້າເນາະ ກ່ອນນອນ. ຈະທານນະຄັບ Good boy ໝ່ຳ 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 Good girl Good girl ໝ່ຳ
ມີຫອມແລ້ວບໍ່ເປັນຕາແຊບເລີຍ ແຕ່ກໍເປັນຕາແຊບຍ້ອນໄຂ່ເນາະ.
ອືຮຶ ເດ ດຽວກິນກ່ອນນະທຸກຄົນ.
ກິນຕັ້ງນີ້ ຄັນຊິກິນລະບອກ.
ອືຮຶ ເຮັດຫຍັງ?
ນະ ຊື້ນຳບໍ່? ມັນເໝັນນະ. ຮູ້ສຶກວ່າ
ກະທຽມບໍ່ກິນ ໝາກເຜັດບໍ່ກິນ.
ບໍ່ ກະທຽມຂົ້ວນີ້ບໍ່ກິນ ແຕ່ກິນບັກທຽມ ກະທຽມອະ ດິບໆອະໄດ້.
ກະທຽມຂົ້ວບໍ່ກິນ ມັນແຫ້ງຫອມ ແຊບ.
ບໍ່ ມັນກໍກິ່ນມັນແປກໆ.
ໂອ້
ກິນອໍຣິຈິນໍດີກ່ອນ.
ຕາມໃຈເລີຍ.
ບໍ່ ໄມ່ປຸງບໍ່ແຊບ.
ອ້າວ ແລ້ວ
ແລ້ວກໍກິນບໍ່ແຊບຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ປຸງເລີຍມະ?
ບໍ່ປຸງ.
ຫື?
ບໍ່ຢາກປຸງອະ.
ເອົາບັກເຜັດໃສ່.
ບໍ່ປຸງ.
ເອົາ ມາປຸງບໍ່ແຊບວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ປຸງບໍ່ແຊບ.
ເອົາພິກໄທໃສ່.
ເອີ ບໍ່ຫຼົ່ນເບິດຝາເນາະ.
ເອົາມາ ເອົາບັກເຜັດໃສ່ເນາະ ເຜັດຂຽວໃສ່.
ແບບຟີລສົ້ມຫວານບໍ?
ອືຮຶ ມັນຕິດເດ້ ເຄຍ ຄືບໍ່ເອົາບ່ວງຫັ້ນ ບ່ວງສົດແກງ. ພໍບໍ່?
ພໍແລ້ວກໍໄດ້.
ພໍກໍພໍ. ເອົາ ຈັດຫຍັງ ໃສ່ໄໝ?
ນ້ຳຕານ.
ໂອ້ ນ້ຳຕານ ເວບ ຂໍນ້ຳຕານນະເວບ <laughs> ນ້ຳຕານໄປໂຕຫຼານ ນີ້ ໂອເຄ.
<coughs> บรรยากาศดีเนาะทุกคนเบิ่ง อันนี้เอาน้ำตาลใส่ เสียงนกกับฮ้องเนาะ บรรยากาศวิวดี
หลายบ่
เอาแล้วแต่นะ เอาตามใจไม้เบิ่งว่าไม้กินจั่งใดรสชาติจั่งใดเนาะ
เอออันก็กินข้าวเปียกเข้า
เบิด เมื่อกี้กินข้าวเปียกเบิดเลยเด้ วันนี้สั่งมาเพิ่มเนาะนี่เนาะเห็นบ่อ้ายว่าหวาน
ยังบ่ได้ซิม <laughs> ให้ข้อยได้ฮู้นำก่อนดู
จั่งเป็นจั่งใด
บ่หวานเด้ซิมเอ้า
ว่าพอดีว่ะ
บ่มันแบบจืด
หือจืดว่ะ
อืม น้ำปลา
น้ำปลา น้ำตาลพอแล้วอ้ายว่า
เพิ่นกินส้มละสินะ
เออเอาลองเบิ่งเอาแต่ว่าอ้ายกินได้ทุกรส
มันมักกินส้มหวาน
เป็นจั่งใดมักบ่เป็นรสนี่
ส้มอย่างเดียวเลย
<laughs>
น้ำตาลนิดหนึ่งซะ
อ้าว เดี๋ยวก็แห้งหวานเพิ่มเข้าไปแล้ว <laughs> เอา
เอ้าก็กินหวาน บ่หวานบ่หวานบ่หวานหลาย พอดีบ่
ตอนนี้6 โมงแล้วเนาะ มาตั้งแต่5 โมง เรือเนาะเขาเจ้าก็ขี่ข้ามบ้านไปฝั่งพู้นทุกคน ซื้อเครื่องซื้อของ แล้วก็ข้ามไปพู้น แล้วคนอยู่ฝั่งพู้นก็เอาเครื่องของมาขายฝั่งนี้คือกัน เอากินต่อเนาะบัดนี้เนาะ
อนงทั้งปากร้าย ใจแคบ เจ้าคิดเจ้าแค้น
สดร้อนๆนี่ครับ
อืม ซีมเบิ่งคือสิยากไปซอยจั่งซี้ อืมยาก
งามเนาะ
แล้วซอยซีมผิดปาก
<laughs> อือฮึ
ตอนนี้อนงพอจะเข้าใจแล้ว ว่าทำไมอนงถึงได้ผิดหวังไม่มีใครรักอนงจริงๆ อนงเพิ่งรู้ว่า
ตอนนี้ก็กินเบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะเบิ่งวิวทางหลังกบงามแฮง นี่บรรยากาศดีแฮง
บรรยากาศโคตรดี
เบิ้ลไปอีกถ้วยหนึ่งเนาะแบ่งกันกิน <laughs> กินบ่เบิดเบิดซ้ำนี่ปาท่องโก๋มาให้กินไปจักอัน
สอง
สอง
สามอันมั้ง เฮ้ยสอง
สอง
อ่า
อ้ายสาม
ไอ้สาม
เป็นห้าอัน
อืม
เบิดไปแล้วข้าวเปียกข้าวถ้วยหนึ่งบ่อิ่มได้กินถ้วยเดียวบ่เบิดบัดนี้
แสบปากเลยตอนนี้
ก็เลยว่า แชร์กัน เอ้าทุกคนมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายถ้าเบิ่งคลิปหน้านะทุกคน
หิวฮอตเช้าอีหลีเนาะ
เอ้าวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยตอนนี้จักโมงแล้ววะ
โอ๊ย 6 โมงละไป
6 โมงปลายนะทุกคนไป
ต้องได้รีบกลับไปจัดเครื่องบ๊ายบายทุกคน
อือฮึ บ๊ายบายนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนใครอยากมากินก็ตามกบมาร้านอยู่ข้างๆ
แม่นเป็นตามาอยู่มาแบบเช้าๆเนาะร้านนี้ก็แซ่บ
วิวดีเด้ตอนนี้วิวดี
อยู่ข้างชนบทอะเฮ้ย
อือฮึ
ประชานิยม
ประชานิยม ເອົາ ທຸກຄົນ ແລ້ວເຈີກັນຄລິບໜ້ານະທຸกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ห้ามสกิปโฆษณาเนาะ ຍັງຊິເຫັນພວກເຮົາຢູ່ນຳກັນຢູ່ ຫຼາຍຄລິບຢູ່ ໄປສົ່ງໄມ້ກັນໄປນອນພັກນະທຸກคน ກຽມພ້ອມ
3 ໂມງ ເອີຍ 3 ມື້.
ກຽມພ້อมเพื่อໄປຍ່າງ
ມື້ແລງ
แห่เฮือไฟทุกคน มื้อแลงเนาะ โอเค บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย.